ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ ก็นี่ก็อยู่ผม NEWWY นะครับนะ ตอนนี้ Free Fire ก็เปิดให้ทำการอัปเดตแล้วนะ ซึ่งผมก็อัปเดตเสร็จแล้วนะครับนะ โอเค มาเดี๋ยวเราจะมารีวิว patch ใหม่กันบ้างนะครับ ว่ามันมีอะไรมาใหม่บ้างนะ ก็จะรีวิวแบบคร่าวๆเฉยๆไปก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยเจาะลึกเป็นคลิปคลิปไปนะครับนะ มาแค่รีวิวแบบคร่าวๆเฉยๆนะ มา โอเคนะครับ อุ้ยพื้นหลังโคตรสวย ต่างจากอันเก่ามากเลยนะ อันนี้มันแบบสวยมากเลยอะมีเครื่องบิน มีอะไรเนี่ย ตู้เหรอ แล้วก็มี AirDrop นะครับ แล้วก็มีแสงอะไรเยื้องๆมาก็ไม่รู้นะ ถือว่าสวยเลยนะ ถือว่าออกแบบกราฟิกมาสวยมาก เดี๋ยวเริ่มอะไรกันก่อนดีอะ <laughs> เริ่มตรงไหนก่อนดีอะเดี๋ยวกดตั้งค่าก่อนนะ มันมีอะไรมาใหม่บ้าง ความเป็นส่วนตัว เมื่อปิดอยู่จะไม่สามารถเข้า เมื่อปิดอยู่เพื่อนจะไม่สามารถเข้าชมได้ คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเปิดไปก่อนแล้วกันนะ โอเค แล้วก็มีอะไรกับมันขึ้นจุดส้มๆอ่ะเนี่ยอะไรวะเนี่ย มันขึ้นจุดส้มๆอ่ะ แต่กดเข้าไปมันไม่มีอ่ะ ช่างมัน ปล่อยมันไปก่อน มา เดี๋ยวมากิจกรรมบ้างนะครับ โอ้โห โอ้โห กิจกรรมเยอะแน่นอน มา มีตาฟ้า น่าจะเป็นแบบว่ากล่องหน้าตานะ แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ย แฟชั่นไอแมงมุม ก็นี้ก็เป็นชุดกับตัวละครไรเดนนะ ใครอยากได้ไรเดนตัวใหม่ก็มากดได้นะครับนะ กดสุ่มกดซื้ออะไรเนี่ยนะครับ มีอะไรอีกอะชุดปกตินะครับนะ เป็นชุดแบบกิจกรรมอะไรเงี้ยนะ ช่างมันนะครับ เราไม่ได้มาสายเติมอะไรอยู่ละ แพทใหม่ไหนดูมา อันนี้ก็จะเป็นการเข้าเรื่องของเราแล้วนะ ว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะ มาดูอย่างแรกกันก่อนเลยนะครับ ก็จะเป็นแมปเน็กเทอร่านะ แล้วก็กิจกรรมปีศาจวุ่นวายอะไรก็ไม่รู้นะครับนะ เดี๋ยวค่อยกดไปดู ปรับปรุงประสบการณ์เล่นโหมด CC อัปเกรดยานพาหนะ ปรับปรุงภาพและเสียงเอฟเฟกต์ เปลี่ยนเยอะอยู่นะ แล้วก็มีการอัปเดตตัวละครแล้วก็อาวุธนะครับนะ CC ซีซั่นใหม่ อุ้ย มีซีซั่นใหม่แล้วเหรอ ซีซั่น 23 ปรับเอฟเฟกต์ภาพและเสียง ปรับราคาอาวุธ 4v4 มีปืนซองพกเข้ามานะ 400 นะครับนะ ก็ ถือว่าดีนะ เอาซองพกไปเล่นระยะแบบใกล้ๆอะไรเงี้ยนะ เป็นระยะเกมแรกนะ เกมแรกก็สามารถซื้อซองพกได้เลยนะครับ ยกเลิกการซื้อได้รับเหรียญคืนได้แล้ว อ๋อ เมื่อเราซื้อผิดเราก็จะสามารถเอาเหรียญคืนมาได้นะ แบบเป็นการยกเลิกอะไรประมาณนั้นนะ ดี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  แล้วก็อะไรโหวตความวุ่นวายในแมตช์อะไรก็ไม่รู้นะ มีการปรับราคานะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูในเกมอีกทีนะครับนะ ต่อไป Nextera นะครับ 2.0 นะ เป็นการปรับเปลี่ยนแมป Nextera นะ แล้วก็ปรับตำแหน่งอาคารลดขนาดแผนที่นะครับ ก็เราไม่ได้เล่นอยู่แล้ว Nextera เนี่ย เป็นแมปที่ผมแบบไม่อยากเล่นมากๆเลย และผมก็ไม่คิดอยากจะไปเล่นเหมือนเดิม ผมเล่นแบบนี้ไม่ได้จริงๆอ่ะ เราคงไม่คู่ควรกันนะ Nextera ต่อไปเป็นการอัปเดตตัวละครใหม่นะครับ ตัวละครไรเดนนะ แล้วก็ skill ปรับใหม่ ซานติโนสลับร่างเปลี่ยนตำแหน่งได้มากขึ้น คนน่าจะไปหันใช้ซานติโนเยอะนะ เพราะว่าตัวมันก็โกงอยู่นะ แต่มันบอกว่าเปลี่ยนตำแหน่งได้มากขึ้น อาจจะแบบได้หลายครั้งอะไรเงี้ยปะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็ buff โคโน่หงอคงโฮเมอร์ แล้วก็อิกนิดนะครับ แล้วก็ nerf ทัศยะ ตัวทัศยะเราตัวโปรดเราไปแล้วทัศยะเรา ทัศยะเราไปแล้วนะ แล้วก็ nerf โซเนียนะครับ โอไลออนก็โดนเหมือนกัน อันโตนิโอก็โดนเหมือนกันนะ ต่อไปก็เป็นการอะไรวะเนี่ย ปรับวิธีของระเบิด skill เคจะไม่ reset cooldown ของฟอร์ดอีกต่อไป อันนี้ก็ไม่เข้าใจนะ เดี๋ยวค่อยไปเล่นดูอีกทีละกัน มาอัปเดตอาวุธ อุ้ย โทกอนเราโดน nerf อีกปะเนี่ย โทกอนเราโดน nerf อีกแล้ว เอ้ย เล่นอะไรเดีย เดี๋ยวเราดูที่ M500 ก่อนนะว่ามัน buff อะไรมาบ้างนะครับ ความเสียหายต่อหัวบวก 5% ก็คือยิงหัวแรงขึ้น 5% นะครับ มา G26 ก็คือความเสียหายเพิ่มขึ้น 3% ความแม่นยำเพิ่มขึ้น 5% นะครับ ก็ถือว่าดีเลยนะ มาดู VS นะครับบ้างนะ มาดู VSS บ้างนะ อัตราการยิงบวก 10% เฮ้ย patch นี้ VS โกงแน่นอนเลย อัตราการยิงเพิ่มขึ้น 10% นะ บวกกับถ้าเรามี skill ด้าน2อีกก็บวกหลายเปอร์เซ็นต์เลยอะก็น่าจะโอกาสแบบคนเล่นเยอะอยู่นะ VS เนี่ย อาจจะเป็นปืนแบบ God ใน patch นี้เลยก็ได้นะ ต่อไป Kingfisher ลบระยะ 10 แต่เพิ่มความเสียหาย 7% นะครับนะ ต่อไปโทก้อน nerf magazine ลงจาก 12 นัดกลายเป็น 9 นัดนะ แล้วก็ความเสียหายลดลง 7% ก็เดี๋ยวเราไปเล่นดูอีกทีนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ต่อไป M60 นะครับ ความเสียหายสูงสุดลบ 10% ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ น่าจะเป็นแบบความเสียหายที่สูงที่สุดอะมันจะลบลงมา 10% นะครับ ก็เบาขึ้นนั่นแหละนะ ประมาณนั้น ก็จะมารีวิวคร่าวๆนะครับคลิปนี้นะ ก็ยังไม่ได้ลงลึกเจาะลึกอะไร เดี๋ยวค่อยเจาะลึกเป็นรายคลิปไปนะครับ ใครอยากรู้เกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ มา ภาพการต่อสู้ใหม่เอฟเฟกต์ไฟรอบตัวสำหรับคนที่ได้ Ace ใน C4 ก็คือ คนที่เก็บ4ใน C4 ได้ก็จะเอฟเฟกต์ไฟรอบตัวประมาณเนี้ยนะครับ ตามรูปเลย แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพยานพาหนะในโหมดทั่วไป รถกระบะขึ้นได้ 4 คน <laughs> เฮ้ย อันนี้ดีเลยนะ รถกระบะขึ้นได้ 4 คนเนี่ย น่าจะเฟี้ยวน่าดูเลยนะ รถกระบะเนี่ย น่าเล่นมากเลยนะ รถกระบะเนี่ย เดี๋ยวต้องไปลองนะ แล้วก็ตุกตุกเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ บิ๊กฟุตเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ damage ชนและ HP ก็คือ แรงขึ้น เร็วขึ้น แล้วก็อึดขึ้นประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ สามารถเรียก airdrop พาหนะได้เลยเหรอ ดีนะ ถือว่าดีเลย airdrop พาหนะ อาจจะไม่ได้เรียกก็ได้ อาจจะเป็นการ airdrop พาหนะลงมาประมาณนั้นนะ แล้วก็ ปรับปรุงภาพและเสียงเอฟเฟกต์ทั้งในโหมดทั่วไปและ C4 โอ้ย เดี๋ยวต้องไปลองเล่นอีกทีนะว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะครับ โอเค มา ปรับปรุงระบบบัญชี ก็สามารถดูประวัติการเข้าสู่ระบบได้ แล้วก็การออกจากระบบได้นะครับนะ ต่อไปต้อนรับ patch ใหม่นะครับ รับของกันเลยมา รับของกันก่อน มีไรเดนใช้ 5 วัน เดี๋ยวต้องไปลองใช้นะไรเดนนะครับ ปีศาจวุ่นวาย Free Fire นะครับ เป็นกิจกรรมนะ ยังไม่เข้ามาเลย รางวัล login รับตั๋วสร้างห้อง ก็ไปสร้างห้องเล่นกันได้นะ มา อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่จะแจกนะครับ ก็มี ท่าทาง 30 วันนะครับ เป็นท่าทาง ถ่ายรูปแรงนะ แล้วก็มีเคียว ก็เดี๋ยวต้องดูทีนะว่าเป็นประมาณไหนนะครับ จะสวยประมาณไหนนะครับ แล้วก็มี รถจี๊ป นะครับ น่าจะสวยเลยนะ รถจี๊ป มีท่าทาง มีปืน AK 15 วันนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการอัปเดต patch ใหม่นะครับ เรายังไม่ได้ลองเล่นเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไป ลองเล่นกันนะครับว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะครับ คลิปนี้ก็มา รีวิวคร่าวๆนะว่าอัปเดตมาใหม่เนี่ยมัน อัปเดตอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ยังไม่ได้เข้าไปลองเล่นในเกมนะ เดี๋ยวคลิปหน้าไปลองเล่นในเกมกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิป ต่อต่อไปด้วยนะครับนะ โอเค ไป จบคลิปกันเลย บ๊ายบาย